ปลูกดอกทองอุไร ซื้อมาสี่ต้นนะคะ สี่สี ปลูกใส่ล้อรถ ดูด้วง ขุดออกจาก จากตรงนี้นะคะ ล้อรถ ล้อรถเอา เอาออกมาตรงนี้มีแต่ด้วงนะคะ ทองอุไรเราเพาะซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ จนโต เลี้ยงไว้ หน้าฝนแล้วนะคะ ปลูกใส่ริมถนนทางเข้าบ้านสวนนะคะ ดูฝนตกน้ำขังนะคะ รากจุกๆ เหลืออีกต้นหนึ่งนะคะ
ตกมันก็ขึ้นได้
มันตายเนาะ มันเกิดใหม่ มันตายแล้วมันแตกใหม่ มีต้นมะขามด้วยนะคะ เม็ดมะขามงอกขึ้นมาด้วย ปลูกใช้ด้วยกันเลย เนี่ยนะคะ มันตาย แล้วมันก็แตกกิ่งขึ้นมาใหม่ กำลังแตกนะคะ ทองอุไรเรา ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ทางเข้าบ้านสวน นี่นะคะ สี่ต้น บ้านสวนเรานะคะ ต้นไม้ยังเล็กอยู่ ยังไม่โต พยุง ต้นพยุง หรือต้นแค แมลงตั๊กแตนกัดใบมันซะ ต้นดอกแคนะคะ ดอกแคอีกต้นหนึ่งก็กัดซะ เป็นรูหมดเลยนะคะ บรรยากาศบ้านสวน เขาตัดหญ้าอยู่คันแทนา ต้นมะพร้าวเรา เหิมน้ำตายนะคะ ป่า คานะคะ คาริมคลอง คลองน้ำ คันล้อมนะคะ ดู น้ำฝนตก อันนี้ชะอมนะคะ ชะอมริมคลองกับมะพร้าว ฝั่งคันล้อม หน่อไม้เรา ชมสวนนะคะ หน่อไม้โตแล้ว ไผ่กิมซุงนะคะ ชะอมกับมะพร้าว